ดมาหกปีขึ้นมาโสดโดนถึงไอ้คอทามในเป็นยังงโสดโดนบ่วมีคนเอาเนียบ่แมนอ่าหรื่อพวกันถึกหรื่อบัวมีคนถึกใจหรือว่าจังไรน,น้องเอยวเห็นฟังนะเขาอยากให้อ mm ัน hmm. ุโงมึงตเบิ่ง oh. อยู่นะเป็นอะไรคือโสดโดนแทบเป็นก,บกับบางคน กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อเม่พี่น้องป่าลุงเบริร์สุขสุขคุนเดอ้อโดยเมื่อนี้กลับมาอยู่กับบาวตับีซานลอีกแล้วพี่นอ้องมาพบมาพอกับบาวตับีเมื่อนี้กันสิพาพ่อเม่พีน่น้องมาชมคลิปอ่ามาอีกแล้วพี่น้องสาวโสดพร้อมเปิดใจพี่น้องกับสาวกับรุ่นใหญ่แน่นอพี่น้องเนาะ,ะขนาด สาวปลายปี30เนี่ยพี่น้อง30ปลายแหละไรมาตบี้กับ,บวันเน่ยใจกับรถไกระยาเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาตบี้กับสิภาคภูม่พี่น้องไปเบิ่งไปงชมคลิปพร้อมกันเลยเนาะว่าเพื่อนมีสื่อเสียงเฮียงน้ำนอะไรว่าเพื่นอายุจากปีแล้วอ่าเนาะพี่น้องเผื่อผมเป็นการสักสาษาเสียเวลามาตบี้กับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมพร้อมกันเลยเด้อป่ะไปกันเลย,ยมาหาลัยมหาเซาโน่เนาะอยู่ทางสวรรค์เขตพี่น้อง สาวน ой, ้อยสาวน ой, ้อยคือสาวรุ่ในใหญ่สาวงามพี่น้องเอ้ยเปินตัวจริงเปินงามคขาอยู่ในกล้อ,กองเด้อเขาบอกก่อนไม่ในการมาทักทายสบายดีดีงเงี้ยเทาเฟินกะอ่าเปิดใจเนาะพี่นอ้องสาวกลุ่มกันเลยมาถ่ายคลิปถหาเอฟซีเบิเร์นเขามีเอฟซีหลายคนกระทั่งอยู่ทั้งต่างประเทศเนาะโทรมากเลว่าี่ราหลายคนหนุ่มหนุ่มก็ได้อยากมีสาวสาวหรือว่าอยากาอยากมีแฟนหรืออยากมีคู่ชีวิตเนาะเรแหะเขามาหาเฟินแต่ว่าคนอื่นเบิร์ตสาวกลุ่มกับสีลม กับสโนอยก่อนเนาะคือเอาว่าบเก่งเลยพี่น้องจิ๊บจิ๋วเนี่าสโนอยช่วงมื่อไดีเห็ดเห็ดอาชีพเนี่ยเราสโน伊คืะโดยอาชีพลากกันนอนสบายแจังเลยเนาะแล้วก็ขายเครื่องขายสบู่อะไรขายสบู่ขายแชมพูอย่างี้ะไรขายเครื่องขายสบู่ขายเแ่มพูไอ้เมื่อได้เลขออกก็ขายเลขเนาะอาชีพเสริมเนาะซุ้มเมื่อไรเนี่ยสดบ่าเลยโสดโสดโสดอ่ะมาจากปีแล้วเนาะหกหกปีหกปี แสดงว่าลูก<ม>ซ้อมนี่เป็นเช้าไปแล้วนี่ไปแล้วคุณยายอายุของมหาคุณน้อยอายุของม .4 โอ,โอ้โสดมาหกปีขึ้นมาโสดโดนจึงไอ้คอถามเนี่เป็นยังโ <c oughs> สดโดนบ่มีคนเอาเลยบ่แมนอ่าหรือว่าพุ่ยยันถือรือว่าวิคคนถืกใจหรือว่าจังไลยน้องเอ๋ยว่าให้เขาฟังนะเขาจะแห้อนุโมทๆตีเติ่ง,อย,งอ,อยู่นะเป็นอะไรคือโสดโดนแทบเป็นกับบางคนกระสีวา เป็นยังในไงคููเหตุผลนะเหตุผลมันมีหลายอย่างได้เพราะว่าปฏิค่ะแบบเขาเคยมีครอบคร้วแล้วนะมันกัผ่านมากับบอดีแล้วก็ได้เอออยู่อยู่ไปก่อนนะอยู่ไปก่อนเท่ากับคิดว่าเออเขามีเบียกเหตุงานทำเขาก็คิดว่าเขานั้นตัวเองได้แล้วก็เลยพักผ่อนซะก่อนอากาก็เลยมาอยู่กับตัวเองอยู่แล้วแบบบ่มีภัยกับมีความสูขตีนะมีความสูขนะคะแบไปใส้กับไปแบบสบายนะ ก็เลยเขาคือว่าตอนนี้เพื่อนมันชีมีคนเขามาเพื่อนมันชีิมาเขาใจแบบลูกอีกเลยเต่าอีกลุ่เขาผสมคนเด็กตอนนั้นลูกกันยังน่อยอยู่ลูกกันห่วงแม่ยังแบบนี้นะกันยากแต่่าตอนนี้เห็นคันนี้ว่าแม่เปิดใจกับลวกยังดีเดียวนี่เขาก็้าใหญ่คิดแล้วกันสบาย เขาเีเดียวบอว่าเออ่นม so oh. ี่นมีคนมากอ่ะเอาคนดูแลท่านดูแลเขาได้แม่เนคนที่ดูแลเขาได้เดี๋ยวนี้เขาก็เข้าใจแล้วง่แล้วตอนนี้ไอ้สาหน่อยอายุสามสิบแปดเนาะสามสิบเก้าสามสิบเก้าสามสิบเก้ายังงามอยู่เนาะงามสลายงามสามสิบยังแก้วเนาะสายังแก้วเรบอกว่าสามสิบเก้าทีนึงแบบพ่อบคนเพื่อนกัดูแลตัวดีแน่แล้คกะคนเพิ่นกั ข่าวทายแน่กระเละแถบแบบแบบโผิวพันเป็นผู้ขึ้นคนย่างน้อยนุ่มเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบเป็นค้าวา,าเยเก,กินสะอางเนาะก็ต้องงามเนาะแมนแล้วก็อ่าอยากถามเนาะเสน้อยนี่แบบว่าต้องเสน้อยถ้าเกิดมีผู้บ่าวมาจีบมาล้มในต้องการคนสเปกจังได้แบบอ่าจังได้อยากให้จเจ้าเว้าเนาะเพราะว่าเข้ากันใหญ่แล้วเนาะมาหัวจุดนี้ถ้าสิครบซีล้มเขาก็อยากได้คนที่จริงจังนะพี่น้องจริงใจมม แมนแมันพายกับตองการแบบนั้นแหละมันพายกับตองการคนที่ดีเนาะเาบอลบอาแล้วเขาก็อยากได้คนที่แบบว่าสามารถดูแลเขาได้เนาะดูแลเขาได้แล้วกันลูเขาอีกเด้งมันบว์แมนแต่เฮาแมนต้องมาพิสอบน์เขาลูกเขาอีกได้แต่แมาคั้นว่ามาแบบว่าโอ้ยมาแบบว่ามาหากินนลำกันโอ้ยกับโบว์บอลได้แบบนื้อนี่ยเขาอยากได้คนที่ดูแลเขาได้โดยโเพราะว่าโซลไลส์สมัยเพอร์เนียลท้าสิบเก้านั่นแหละกัน ก็คืออาจจะว่าจะมีคนไทยหรือคนลาวกันแล้วแต่อยู่ที่อยู่ต่างประเทศไปเกษียณสมมุติว่าอายุหกสิบไปขึ้นไปนี่ยสหน่อยกันเปิดใจค่ะแบบได้แต่ว่าเฮาเฮาต้องล่มกันก่อนถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาสิมาว่าสมมุติว่าเฮาล่วกันสิว่าเอ้อนั่นนี่หันนี่เลยใบผลมันก็เป็นไปบ่ได้เฮาต้องล่มกันซะก่อนไม่ง่ายกับเบิ่งใจกันไปก่อนร่วมกันซะก่อนบางทีเฮาล่วกันไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนก็หุ่นหลับ คน,นกันมาลงกันกะบุณผมเนาะต้องลงตนประมาณมาหา,า,าข้าวบ่อหาข้าวด้บอ่อลูกข้าวดีเนาะเพราะว่าสงวนประกอบงานชาติสนวนกับอายุายแล้วก็จะได้คนจะริงใจมาพัสดูแลชีวิตมาเบิกเงี้ยขอบคุ้มเจ้าเนาะเพราะว่าสงวนิ่ะกะเป็นคนที่ว่าอ่ะอายุสามีแล้วเนาะพี่น้องประกอมีรถมีเงื่อนอยู่พี่น้องแกเอาไงขนาะเพิ่นกะบพ่อยู่พอกินเนาะแล้วก็คันถ้าผรูทุกทุกทายที่จะมาเป็นอ่า หนุ่มๆที่จะมาดูแลหัวใจเพิ่นหรือว่าเป็นอับดุบ่าวเพิ่นแฟนเพิ่นกับเพิ่นกับจะเลือกแน่วันสารซาะว่าเพิ่นกาโบเมนเพื่นที่ว่าไงานซาบดิบบริษัทงานก็ได้พี่น้องเลยอันนี้เขาเพื่อกับมาเห็พระน้าเพิ่นก็เลยแบบว่าเปิดใจกับเปิดใจทีบริษัทเพื่อนชิตัวหลอกลวงใครแต่ถามว่าคุณหนุ่มๆเห็นกับทีว่าเออบางคนแม่อาเขาหมักเขาไม่ได้คลิปนะว่าเออคิดตัวหลอกลวงบระจินใจคุณซาลาวนั่นนี่มันโบเมนเดะอับดบ่าวจะต้องเบิ่งนกันค่ะเนาะเมนบอก บุ้ยแพลตพไดายใหญ่ก็แล้วทุกคนกะบรรูนิติภาวะแล้วแต่ซกลึ่มอยากเสียร์นนหน่อยนี่แล้วก็สิมักสเปกสิแบาบแบบดูแลเขาได้คือผู้ใหญ่ในวน,นแมนแมน,แมนเราเอาต่ว่มาผู้ใหญ่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเทาสิบแม่เลือกผูทีหน่อยนะมันกะครูทีภาวะมันในความคิดมันกะต่างกันขนาดท่านแมนผู้ใหญ่กว่าเทาเขาจะได้เป็นผู้นำเขาได้นะแต่วันนี่เขากับใหญ่สมนีเทาเขามีความคิดเป็นของตัวเอง แลวการทั้มหตดว่ามีทีปึกษาทีดีมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่พอใหญ่พาข้าเฮากับตองการแบบนั้นแลวการสามารถซัพพอร์ตแล้วการดู people, mm. แลเฮาได้พอถาาว่าทุกเมื่อนี่เฮาดูแลตัวเองได้บ yeah Mont ่ได้ mm. แต่ว่าถ the ้าเกิดว่ามีเท่ากับตองการทุคนทีดีที่สุดอสนน้อยติบบ่ขอห้างขอหมายได้บิดบ่กแต่ว่าคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน ถ้าอาจจะเลิกกับเมียเขาเหลอยู่ทั้งต่างประเทศอาจจะยังมาใส่ชีวิตอยู่ลาวย่างทำสีแนะบริษีตีว่าเป็นผู้ห้างเป็นพ่อมาเบ่ร์บอบอได้เบิร์ตเพราะว่าเฮากันไม่ห่างคือ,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 อกัน <laughs> ได้เบิร์ตเขาเพียงแต่เขาซัพพอร์ตดูแลเขาได้เนาะแม่อ,มยอย่างไรก็มาห่างก็บประมาณว่าซีาอัาน เป็นการเถ่ามากกว่าจากย้อมอันนี้อันนี้เขาเขาบอกแบบคลิปนี้คือเขาบอกจริงจังเนาะพี่นอ้องจริงจังหละกันจริงใจเพราะว่าอาย,ยุเพื่อไเพิ่นก็ไล่แล้วแล้วก็ต้องการคนมาดูแลซัพพอร์ตอีลีดูแลครอบครัวไอ้เพิ่นเขาบกบบโรแมนสิกแบบมาบอกเป็นเล็กน้อยยอร์กีส์มันโรแมนเนาะพี่น้องเนาะก็ะคือซับเก็บฝากไว้เดีอยนี้ซับเก็บเด็กเชียนหนุ่มช่างตามประเทศเนาะไม่กเกียนเลยผนเลือกคนนี้แบบกับเขต้องมาลำบากเนาะเพราะเพียงแต่ว่านีเงินเดือนบอกนีเงินเดือนไม่เกียณผมอยู่เพิ่นนอะเพิ่นกับมีเพือนมีรถแหละไปใช้มาใช้กง่ายพี่น้อก อันนี้แม่วาเรืลนทริปนี่ยมื้อนี้คือจริงจังของลเนาะพี่น้องโบแม็นสารคอนเทนต์เลยพี่น้องเลยแต่ขนมไทยก็ได้คือการขนมไทยบบตุโบดีซะหน่อยเนบาะแม่บอกแม่พอสไลด์เอาไงสับปุมสิเปลาส่วนไลฟ์คนบ้านเฮาเนาะอันนี้อันนี้โบเดลบาบูรี่ไปเด้ออันนี้ว่าจากความจริงนเนาะหนุ่มไทยหนุ่มลาวอยู่ในประเทศนี่นะประเทศลาลูเพทไทยไนะนนเนี่ยนะส่วนไลายเนาะสิติว่าเฮานี่เป็นแม่ห้างลูกสองแต่โบอ้าวมันบาซะหน่นอยเจ้าคือพี่เฮาบอก คื <c oughs> อเพราะว่าบางทีมันจะสังเกตแบบอย่างคุณสาวไทยคนอีสานหรือคนจะไปอาพยพฝรั่งเพื่อไปอาคนโซนยุโรปพอคโซนยุโรปเขาบริว่าเขาสีเคยผ่านอย่างมามีลูกมาบบเคยแต่งงานจากเถือ่อเขาบริธรรมเรื่องนั้นเขาจะแบบว่าเขาเพียงจะคอยคอยหักเจ้าคอยเปิดใจคอยกัะคบหาแต่งงานกันได้เขา <c oughs> บอบเร <c oughs> ื่องอดีตน,นั่นบอกอกันนี้คือบอกการสร้างเรื่องน้เนาะที่สกึลเขาสกึลบอกพี่แต่ขอโทษขออภัยเนาะแต่สำหรับที่สกุลมมุมมองสกุมที่สกุมเห็นเห็นว่าเป็นยักษ์คุสาว จึงหนักไปมีคนต่างประเทศเพราะว่าคนทางะตะวันตกเนี่ยเขาสิมีความคิดสิแบบอ่าบอก่ว่าเรื่องแบบว่าเออเป็นแม่ห้างเนาะมีลูกเนาะคนกับสิบะของนะส่วนส่วนหน่อยสิว่าอันนี้ว้าออกซส่วนสั้างเลยพี่เนาะเขากรึมกันเลยแบบว่าเออขาสนอยแล้วสิเปิดใจแล้วก็สิอยากดูแลทั้งทั้งนอก้วไแรกันเขาคือเสียหากเขาจริงใจแน่ยอะกันสามารถดูแลสนอยได้เนาะเชากรึมกัน,าะนะวกาซียาเนาะเพราะว่าเขากรึมกันเขาใจค,คมสึกเพิ่นเพิ่นกาย อยากมีคนที่ว่าภาษาภาษาเบิ่งแย่งกันตอนเถ่ายมันบ่าช่างอะไรต้องการคนเบิ่งแย่งกันจริงเลยตอนที่จะเถ่าแล้วยังสิเถ่าต่ออยู่ยังบ่ะถายังบ่ะถางยังามอยู่ยังงามอยู่แล้ยังงามอยู่พอพอคิดออ,ออกไปเนี่ยบ่กว่านุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สิทักมาโทรมา,าว่าสั่นแล็กสโนวยแล้วครั้งนี้นุ่มไทยกายินีีตอนถักเด้อทุกคนบ่แม่นแต่ว่าคนอื่นดอกอันนี้วกาเพื่อไวใบีคนไทยฮัตตีว่าแม่แม่ห่างยาบ่มีคนมากชาวกลุ่นก็บอกเพื่อใบีดอกปลาเนาะสนว์แน่นว่ะ เจ้าวันไดๆเ,ออเรื่องไม่หา่างซะสุหมด่าคนบางคนนันขิดหันไม่หา่างครับมันเป็นดีครอบ้รัวอีกเพราะว่วาเขามีประสบการณ์แล้วในการใส่ชีวิตนะโดยโดยแต่ม,ม,มันม,ม,ม,นมีมันมีความแตกต่างกันแบบในสมัยสำรับคําสำหรับเ่าก็สำหรับเ่าแบบว่าเขาเป็นไม่ห,าห่านาะ้รเขาก็ะถาอะไรเขาก็คิดว่าการนัคนอบคู้ัใหญ่เนี่ยแหละมันมันจะดีกว่าการที่ยยเขาจะไปครบเด็กหน่อยใช่ไม่แบบต้องเมาใจกันตลอดต้องโทห้ากันตลอดนย่างแบบนี้นะ คือเฮานีคือเขาโทรหาเทาตลอดกะเฮากับ่นี่คือการก็มีเวี้ยมีงานนะสิมาแบบว่าโทรตลอดบ่ได้ทันวันนั้นนี้ทันนี้คอยกับโบ่บคอยมีเวลาที่จะแบบรุมตลอดนะก็มีเวี้ยเนาะแม่ๆก็มีเวี้ยคือจะเวลาขายเสื่อมขายของเฮาก็ต้องใช้โทรศัพท์เนาะใช้สมาธิกับงานเฮากับบ่ายโ0 0สอ0โมงปกว่าเฮาสิได้นอนเนาะตื่นมาตอนเช้ากางเตียงเฮาเยอะมาเบิ่งคืนอีกอีกเวียยเฮาหั่นยังมันลงอีู่เนาะ ติเพ่นได้บางคนบางคนบอกเข้าใจในสมุนว่าโทรมาค่ะหรือบอกว่าเออตอนนี้เขาสะดวกร่มเดินอันนี้อันนี้นะในความคิดของคนบวมหูบวมหูเบี้ยเขาโทรมาเ่ะกับว่าเดี๋ยวมีความจําเป็นว่าต้องไปรายงานผู้ใดว่าเออคอยกาลังเห็นอันนี่อันนี้เด้อฮะนะเขโทรมาคันเท้าบ่วางก็คือว่าเฮาบ่ลมคันเฮ้าบางเฮาก็ลมล้มฮะนะคันเท้าบอกว่าบ่วางก็คือก็คือบ่วามฮะนนะบ่บ่ลมโดยโดยสนนี่อยู่ในสวรรค์เนาะอยู่ในสวรรค์เรื่องพนี่แม่นๆสะดวกสบายเนาะ ก็บางคนก็คือว่าบางคนถามว่าอยู่อย oh, so exactly ู่บ้านได้ไหมสินะไก่เดินยนต์นี่ค่ะไก่เดินยนต์เลยเนาะมาแหวกสบายคุณได้อยู่ต่างประเทศกันั่งเครื่องมาลงรถได้พี่น้อยเบายุสนามินเนาะอ่าเบาหน่อยเบาใหญ่บินมาจากอเมริกาหรือว่าต่างประเทศประเทศใดก็ตามเนาะอยู่ไกลสนามบินเลยสบายมาเดินมาเดินมาแหวกกินน้ำเพื่อนๆทำกันได้อะไรกินกันซะหน่อยเนาะแล้วก็เพลินกับสบายพี่เลยมีมีเอาไงซะ เล่ากับอายุชมนีแหละกับมีพ่ออยู่งพอกินแหละก็ต้องการคนคนจริงใจมาสัมมาสามามาเบิ่งแง่งกันเด้องคู่บอลจะมาหาตัวหันหลงคู่ได้มีลูกม่มียแะไรกับบวกเนาะคู่ได้มีรูไมเมียะไรกับตบเบามาเองกับตบเบากับตบมาทักกอลองบวชคนไกลก็ต้องการคนเาคนโสดคนโสดโสดคนจริงใจพ่อถ้เห็นคู่รักู่บาลคืออยู่แคนาดาโทรมาเมื่อไหร่หรืออยู่อเมริกาโทรมาข่อยกับเบิร์นคลิปนี่กับกระซนใจกับทักเขามาเดี๋ยเลยเดี๋ยวสิ่หข้อมูลไว้ใต้คลิปเนาะ ไอ้ไล่อยู่นี่แหละเดีย๋ยวสิหา,ายไปผู้ใดมักเศร้าหน่อยเศรษฐกระเสี่ยกลัวคนกัดเป็นผู้หญิงที่ว่าใหญ่แล้วมีความคิดความอ่านมีประสบการณ์นใ,นในการใช้ชีวิตนาพี่นอ้องชีวิตคู่กันซะถ้าเราสิไป,ปหาแล้วแต่คนมักเนะาะใครมากได,าหาด้หน้อยก็เลยแต่ถ้ามากได้หน้อยอยากเอาใจใหญ่หน้อยที่สํดหรับบริษัทผู้ว่าอายุหน่อยกว่ากับสเปกหรือเป่าน่ะเอาคุยเดี๋ยวเดินได้เดินอยุใหญ่บ่รอะไ แน่ใจกันยังไงผู้ใหญ่หลายกว่าเพราะว่าอายุหลายแล้วเนาะในคนกาอายุสามสิบเก้าภาษีเอาทราบสามสิบแต่เพื่อที่ได้เบิ่งเนาะเพื่อทีเลี้ยงลูกเราเอ้ยอยากได้ตอนไห้เราจะได้คนมาเลี้ยงเท่าเมื่อเลี้ยงเลยไม่เลี้ยงลูกอะไรเราเนะเพราะว่าลูกคนกับจะได้คนกับประมาณสิบปลายเลยผ่านคุกผ่านสิบสิบห้าปีแหละคุณหน่อยผ่นสิบสามไม่ได้เยี่ยนต่อป่ะลูกฮะยังเยี่ยนยู่ปั้งองก็ต้องส่งเสียเขาเยี่ยนอีกเนาะแม่แม่แม่นั่นเขาต้อง คือคือลูกพคนนี่เขาก็ยกกูหูว่าเขาอยากเฮียนหรือว่าอยากเฮียนแต่ในความคิดของข่อยก็กะส่งให้เขาเฮียนจนถึงที่สุดนั่นแหละให้เขาเฮียนเพราะว่าทุกมื่อนี้เขาได้เวียดก็ได้เวียกก็ยาเราต้องให้มีการศึกษาไว้ก่อนนั่นแหละโโดดยยเฮียนให้มันจบโดยก็คือขอทานนี่คือเรื่องอะไรเพื่อนซานเดี๋ยวช่วยรับครูซาดที่เป็นที่เป็นมาอยู่นี่คืออันนี้ก็เป็นเป็นชีวิตสมสารเก่าเนาะคือจะมอบให้ลูกมันบ่ ถ้าสมมย์หมากก็คือมามาอยู่ได้อยู่เลยค่ะตอนไปสั่งล้างใหม่ปะในความคิดชุว่าคันผู้บ่าวฟังอยู่นี่นะในความคิดปะถ้าสมมย์หมดมมีถ้าสมมย์หมดมเขามีอยากมีมีมีครอบครัวใหม่มน,นะเขาแตอยากอยากสาั่งอีกล้างหนึ่งเฮ๊ะทั้งนักก็ได้ใกล้ๆมีทีกันเนาะแม่นเรามีทีอยู่โดยโดยโดยแต่เดี๋ยวเขามเผื่อไว้แบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าเอออาจจะบางคนมีเงินไปจากเขตใหม่เนาะที่เขาก็มีแล้วคันว่าไยมีเงินจากเขตใหม่มาโหลดมาเห็นโหลดมีโหลดโอเคโอเคอ่ะ บลอกัวสน่อยแล้วเขามกใจชน่อยคิดเสียสละเวลาแล้วเนาะเสียสกุลคาไปบ่งบนเวณแกื่อชะน่อยบามีถีเตอมีผูบาวนี่มาสรล้างใหม่ให้เด้โอเคนะเดี๋ยวนีไปไปสายเทนั้นเลยอทางนกเเห็ดหอมนึ่งน้อยๆก็ได้มาขอใหม่เดี๋ยวเรียวไปบ้านเตรผู้บ่บาเนาะบุบเล็กบุบใหญ่เด็กหน่อยเอ๊ะเดี๋ยวจะหันเป็นคนหนาหักเราอาจจะยังใส่ดีอันนี้เป็นเพื่อนล้างเก่าอีกทีนะครับกพื่อนน้อยสบาย โดยเอากระคอโต๊ะกลับมาเด้อนะเด้อบใจหลายๆโดยขอบใจกันะครับพ่อพี่น้องมาตุ้บี้กันชอบพ่อพี่น้องมาบึงอ้อมอมเพื่อนเพิ่งเลยนี่แล้วนี่กับแมนเพื่อนของพี่น้อยกับสาวน้อยพี่น้องนี่เพื่นกันมีพ่อมาเล่ทั้งโดดทั้งเฮือนเขาแต่แหวาคนมาบึงมาแง่งามเขาพี่น้องเลย กนนินกับผ่วงพี่น้องเรียนเนกับเธอวัดพออยู่นะพี่น้องพออยู่พอกินกันวันนี่ซะก็สะดวกสบายบนทางนะพี่น้องอยูใ่กใกล้กับตัวเมืองของสวรรณเขตเลยนี่จากทางใหญ่มาเฮือนของชาวนอ,อกแบบไกล้นะพี่น้องก็สิเขามาประมาณ ซองลักลักหนึ่งซองลักนี่ยพี่น้องการห่อเทือนกรนเพื่อนเนาะจากทางใหญ่มาเฮือนสาวน,น้อยอ่าก็โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบาตูบีกกับชิคอโต้ลาคับบ้านกับเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าถ้าหากว่าผู้ใดที่สนใจคือว่าอ่ามีใจฮักมักอ่าสาวน,อน,อน้อยกับติดต่อมาหาบาตูบีกได้เด้อพี่น้องบาตูบิกอ่าหอมสีอ่า อันนั้นนะพี่น้องเนาะอ่าเฟซไลฟ์เพิ่์ตจะมีพี่น้องผู้ใดอยากได้กะทักมาหาไลน์่บวตะบีได้เลยพี่น้องเดียว่บวตูบีกะสีสง่สงเฟซส่งไลน์ของซาหน่อยห้นะพี่น้องขอคนจริงใจได้พี่น้องได้บขอคนที่แบบว่าเอาาอ,ขอเอานนาขามาหลอเขามาวางแต่อ่านหนะฮนาแบบมาเขามาหลอกเขามาวางแต่เงินคำพี่น้นนพี่น้องเอ้แบบเพิ่์ตจต้องขอแบบว่า คนที่จริงใจพร้อมสั่งความซาพร้อมมาเบงเงี้ยงเพิ่นยาม่ำแถวฮะนะพี่น้องโดยก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะอ่าคลิปนี้บาตบีก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปบาตบีแต่ต้นจนจบสุดท้ายนี้บาตบีก็สิขอกล่าวควาว่าสบายดี